ฟังกับตึกนี้ก่อนแล้วกันครับ ฟังเลยครับเพลงนี้ชื่อว่าเหตุผลหรือข้ออ้างฮะ ใครที่ยังไม่ดูไม่ได้ดู เอ็ม วี นะฮะไป search YouTube ดูได้เลยนะครับ ที่นี่จริงๆฮะ วันนั้น ที่เธอเข้ามา บอกว่ารักกัน ไม่รู้เธอจำได้ไหม ดูเธอรักฉัน ไม่มีเหตุผลเท่าไหร มองข้ามความต่างที่เรานั้นมี วันนี้ จะทิ้งฉันไป กลับรู้มากมาย ว่าเพราะอะไรต้องลา ไปกัน ไม่ไหว หลายเรื่องที่ไม่เข้าตา ทำไมกลับเห็นปัญหานับพัน ฉันไม่ได้ถามเพื่อจะทวงสิ่งใด แค่ถามเพื่ออยากรู้ควรต้องทำยังไง ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า เธอจะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าสักคำ ความรัก ต้องใช้หัวใจ ไม่เหลือเยื่อใย จะฝืนก็คงไร้ค่า บอกเลยตรงๆได้ไหมฉันรู้ว่า เธอยังมีรักหรือหมดแล้วใจ ฉันไม่ได้ถามเพื่อจะทวงสิ่งใด แค่ถามเพื่ออยากรู้ควรต้องทำยังไง ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยฮะ มาที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำถึงห้า จะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาไม่ยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าสักคำ กลัวว่าจะยอมให้เธอทิ้งง่ายๆไม่ถามวันนี้ แล้วรู้ทีหลังว่าจริงๆเธอนั้นยังแค่ มันคงจะปวดที่สุดรู้ไหม ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า จะจะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาไม่ยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่า สักคำ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า แม่ดีใจมากนะครับดีใจมากวันนี้ วันก่อนคราวนู้นที่มาถ่ายมิวสิกวิดีโอทำไมคนไม่เยอะอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนั้นคนนิดเดียวเองนะครับนึกว่าตอนแรกนึกว่าที่นี่คนน้อยนะครับแต่จริงๆคนเยอะมากอะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดตึกใช้เหรอครับอ๋อพี่มาใช้